พบกันอีกแล้วครับ ที่โคกหนองนา เสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับพบกันยามเย็นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ พาเดินชม นะครับ ฝั่งนี้นะครับไม่ค่อยได้เดินมานะครับเดี๋ยวจะพาเดินชมฝั่งนี้หน่อย นี่นะครับ ก็ มีการ ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับมาไถ มาไดหญ้า <laughs> แต่ก็โอ้โห สวยมากเลยหญ้าหญ้า <laughs> นี่นะครับไม่ค่อยจะได้ดูแลเท่าไหร่ เอา พาเดินชมสักหน่อยนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับ ซึ่งฝั่งนี้เองนะครับหลังคันนะครับอาจจะ แคบไปนิดหน่อยนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ เราได้ ทำการขุดให้ลูกค้าก็จะคำนึงถึงจุด เริ่มต้นจากของตัวเองนะครับ ได้ไป เอาไปปรับปรุงพัฒนานะครับให้ ลูกค้า นะครับให้ ได้ ได้ดีนะครับแล้วก็นะครับได้ เอาประสบการณ์จากตรงนี้แหละนะครับ เอาไปเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการออกแบบต่างๆนะครับ เพราะว่า ก่อนนั้นนะครับที่เราทำนะครับเราก็อาจจะคิดว่า อย่างที่หลายคนหลายท่าน คิดว่ามัน ขุดร่องใหญ่ไปแล้วก็จะเสียดายพื้นที่ไปไปมาๆนะครับพื้นที่ก็ ใช้ประโยชน์ใช้สอย ไม่ได้เต็มที่นะครับ เราเลยต้องเอาประสบการณ์จากจุดตรงนี้นะครับ นะครับมาเล่าสู่ กันฟังนะครับแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆนะครับให้ ลูกค้านะครับหรือว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ฝั่งนี้แดนเพื่อนบ้านนะครับก็ไม่กล้าปลูกอะไรนะครับก็ปลูก ได้แค่เฉพาะกล้วยนะครับหรือว่า จะเป็นการปลูก ผัก ชะอมผักอะไรก็โอเคนะครับเพราะว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้ หรือว่าไม้ผลแบบมี ต้นใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่ปลูกไม่ได้นะครับเพราะว่า กลัวว่า เพื่อนบ้านจะมีปัญหานะครับเราก็มาปลูก ฝั่ง ร่องฝั่งเดียวนะครับ นี่นะครับ หลังคันนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับ อ ตอนแรกนะครับตอนยังไม่ ขุดนะครับพื้นดินเดิมก็ดูเหมือนจะกว้างนะครับ ที่สำคัญเลย เคยมีลูกค้านะครับโทรมานะครับทำไม พอขุดขึ้นมาแล้วทำไมหลังคันมันเหลือเล็กนิดเดียวนะครับเพราะว่าท่าน กะไม่ไม่ถูกนั่นเองนะครับเพราะว่า เพราะว่า อยากได้หลังคันสี่เมตร นะครับวัดจากแดนมาสี่เมตร พอขุด ไม่ได้คำนึงถึงว่าพอเราขุดดินเอาดินสูงขึ้นมานะครับมันก็จะ ดินมันก็ไม่ได้ว่ามันจะตั้งตรงเหมือน ขึ้นดิ่งขึ้นมานะครับมันก็ต้องมี การ เอียง slope หน่อย นะครับยิ่งสูงก็ยิ่งแคบนะครับ นะครับเพราะว่าฐาน อของท่านที่ขุดตอนแรกนะครับ ถ้าท่านจะไว้ หลังคันสี่เมตรนะครับต้องดูว่า เราจะขุดขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับขึ้นสูงเมตรยี่สิบหรือว่าเมตรสามสิบ นะครับท่านต้อง ไว้ฐาน กว้างๆเลยนะครับยังขุด เอาหลังคันประมาณแปดเมตรนะครับ ฐานก็ประมาณสิบสองเมตรนะครับฐานพื้นล่างนะครับ ถึงจะได้หลังคันสูงขึ้นมาเหลือ อได้แปดเมตรนะครับ ที่สำคัญนะครับก็ อยากมาบอก อ ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับได้เข้าใจไม่ใช่ว่า อยากได้สี่เมตรวัดสี่เมตรแล้วขุดเลยนะครับ ถ้าอยากได้สี่เมตรท่านต้องวัดประมาณเจ็ดเมตรนะครับ เจ็ดเมตร ดินขึ้น สูงขึ้นมาก็ยิ่งแคบยิ่งเล็กนะครับหรือหกเมตรก็ได้นะครับถ้า กรณีที่ว่าหลังคันไม่สูงเท่าไหร่นะครับ หลังคันสูง เผื่อเบิมนะครับ เราต้องเผื่อเบิมข้างละอย่างน้อยก็หนึ่งเมตรนะครับ เผื่อเบิม เนี่ยร่องมะพร้าวผมก็ยังยังแคบเลย ยังแคบนะครับ เพราะการวางแผนตอนแรกอาจจะไม่เข้าใจ แต่พอได้ลงมือทำเองแล้ว นะครับ เริ่มเข้าใจว่าเออ มันจะ เป็นแบบไหนนะครับในเมื่อเราได้มา ปฏิบัติจริงนะครับ ก็ทำให้เราเรียนรู้จากจุดตรงนี้นะครับที่ ได้ออกแบบให้คนอื่นนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ประสบการณ์นะครับเอาประสบการณ์ จากที่พื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม หาข้อมูลนะครับนำเสนอ ให้ทราบท่านที่กำลังจะขุดกำลังจะทำนะครับสำหรับ โคกหนองนาหรือว่า เกษตรผสมผสานนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจ เจ้าของบางทีก็อาจจะให้แต่ ทาง รถขุดจัดการบางทีก็อาจจะเป็นคนขับอาจจะไม่เข้าใจนะครับคนขับ อาจจะไม่เข้าใจเพราะว่า ไม่ได้มาทำ ลงมือทำแบบนี้มาก่อนนะครับก็เลย อาจจะนึกไม่ถึงพอว่า ขุดไปแล้วก็ อาจจะ ได้ไม่ ถูกใจนะครับแล้วก็ที่ตามหลังมานะครับก็ต้อง เสีย เงินแก้อีกนะครับก็ อาจจะคิดว่าถูกแต่ <laughs> ไปไปมาๆนะครับอาจจะ หมด เงินเยอะกว่านะครับการที่ คนมีประสบการณ์ในการขุดวางแผน เนื่องจากว่าตอนแรกนะครับเราวางแผนผิดนะครับแล้วก็บางทีไปบอกคนขับคนขับก็ไม่เข้าใจ นะครับเราก็ต้องเข้าใจเองด้วย ศึกษาเองด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือ นะครับอย่าลืม นะครับโทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สามนะครับ สอง ห้า สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ดนะครับ เสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับขอบคุณสวัสดีครับ